กระทรวงพาณิชย์กรมทรัพย์สินทางปัญญา จับมือโชนปุยเปีย นักออกแบบไทยรุ่นใหม่ ดึงเสน่ห์ผ้า จี ไอ ไทย ให้เป็นที่รู้จักสู่สายตาชาวโลก ทุกคนคงเคยเห็นประติมากรรมนี้ใช่ไหมครับ นี่คือ Manneken Pis สัญลักษณ์ประจำกรุงบรัสเซลส์เมืองหลวงประเทศเบลเยียม และสหภาพยุโรป ที่เป็นแนวคิดต้นแบบสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ นั่นเองครับ ที่ล่าสุดกรมทรัพย์สินทางปัญญา ได้จับมือกับนักออกแบบไทยรุ่นใหม่ไฟแรง อย่างโชนปุยเปีย ออกแบบชุดให้กับ Manneken Pis โดยใช้ผ้า จี ไอ ไทยอย่างผ้าไหมยกดอกลำพูน และผ้าตีนจกแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ผลักดันและเผยแพร่อัตลักษณ์ผ้า จี ไอ ให้ออกไปสู่สายตาชาวโลก เพื่อขยายโอกาสทางการค้าให้กับสินค้า จี ไอ นั่นเองครับ โดยคุณโชนได้นำเสนอเสน่ห์ความงามของผ้า จี ไอ ไทย ในรูปลักษณ์ที่แปลกใหม่ ทันสมัย และยังซ่อนอารมณ์ขันไว้ในการออกแบบชุด พร้อมแนวคิดยิงกระต่ายเด็ดดอกไม้ Spot the Rabbit Pick the Flower และยังถ่ายทอดความลื่นไหลของเพศสภาพ โดยให้ Manneken Pis สวมใส่ชุดกางเกงกระโปรง และเสื้อที่ตกแต่งด้วยโบ เพื่อสื่อถึงความหลากหลายทางเพศสภาพ ผ่านงานดีไซน์ได้อย่างลงตัว จึงออกมาเป็นชุดผ้าไทย จี ไอ สวยๆ แบบนี้นั่นเองครับ